ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับวิชาวัสดุศาสตร์1ค่ะของระดับประถมศึกษารหัสวิชาพว12001ค่ะกับคุณครูปองทิพย์โกศยพันธ์ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดู แบบทดสอบของเรานะคะอีก15ข้อค่ะ ไปดูข้อ1กันเลยค่ะ วัสดุชนิดความแข็งมีลักษณะเป็นอย่างไร 1. ทนทานต่อการตัด 2. ทนทานต่อการขูดขีด 3. เกิดรอยยากและ 4 ถูกทุกข้อค่ะ ตอบข้อไหนกันคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือถูกทุกข้อค่ะเพราะว่าวัสดุที่มีความแข็งนะคะจะทนทานต่อการขูดขีดและการเกิดรอยนะคะแต่ก็ทนทานกับการขูดที่ไม่เกิดรอยเช่นกันค่ะ ไปข้อต่อไปนะคะวัสดุชนิดความเหนียวมีลักษณะเป็นอย่างไร 1. สามารถรับแรงกระทำได้มาก 2. เปลี่ยนแปลงรูปต่างๆได้ 3. สามารถทนความร้อนได้แล้วก็ 4 ถูกทุกข้อค่ะ ตอบข้อไหนกันคะ ไปดูเฉลยกันค่ะคำตอบนะคะก็คือถูกทุกข้อค่ะเพราะว่าวัสดุนะคะที่มีความเหนียวนะคะสามารถรับแรงกระทำได้มากเปลี่ยนเป็นรูปแบบต่างๆได้แล้วก็สามารถทนความร้อนได้นั่นเองค่ะอย่างเช่นดินเหนียวนะคะที่สามารถนำไปเผานะคะเป็นไหหรือว่าเป็น โอ่งให้เราใช้นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปค่ะวัสดุชนิดความยืดหยุ่นมีลักษณะเป็นอย่างไร 1. สามารถกลับรูปทรงเดิมได้ 2. ทนแรงดึงบีบกระแทกได้นะคะ 3. เมื่อออกแรงกระทำแล้วจะเปลี่ยนรูปแล้วก็ 4 ถูกทุกข้อค่ะ ตอบข้อไหนกันคะ ดูเฉลยกันเลยค่ะ นี่ค่ะถูกทุกข้อนะคะเพราะว่าวัสดุที่มีความยืดหยุ่นนะคะมีลักษณะสามารถกลับมาเป็นรูปทรงเดิมได้นะคะอย่างเช่นลูกบอลนั่นเองนะคะทนแรงดึงบีบกระแทกได้แล้วก็เมื่อออกแรงกระทำแล้วจะกลับมาเป็นรูปเดิมได้นั่นเองค่ะ ข้อใดคือคุณสมบัติของการนำความร้อนข้อ 1 สามารถนำผ่านความร้อนได้ 2 เป็นวัสดุที่นำความร้อนได้น้อยแล้วก็ถูกทั้งข้อกและข้อขหรือไม่มีข้อใดถูกค่ะ ตอบข้อไหนกันคะ ข้อที่ถูกต้องนะคะคุณสมบัติการนำความร้อนนะคะสามารถนำผ่านความร้อนได้แล้วก็เป็นวัสดุที่นำความร้อนได้น้อยนะคะอย่างเช่นโลหะนะคะสามารถนำผ่านความร้อนได้นะคะแล้วก็ฉนวนนะคะที่นำผ่านความร้อนได้น้อยนะคะเมื่อเราไปหุ้มแล้วนะคะก็จะไม่นำความร้อนได้นะคะเพราะฉะนั้นทั้งข้อกและข้อขคือข้อที่ถูกต้องค่ะ ข้อใดไม่เป็นสมบัติของวัสดุนำไฟฟ้านะคะ ข้อ 1 ความยืดหยุ่น 2 กระแสไฟไหลผ่านได้ 3 พลาสติกไม่นำไฟฟ้าแต่เป็นฉนวนไฟฟ้า ข้อ 4 ทองแดงเงินเหล็กเป็นตัวนำไฟฟ้า ไปดูเฉลยกันค่ะ คุณสมบัติของวัสดุนำไฟฟ้านะคะ จะไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ เพราะว่าความยืดหยุ่นน่ะเป็นของยางนะคะ แต่วัสดุนำไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นวัสดุที่กระแสไฟฟ้านะคะ สามารถไหลผ่านได้นะคะ พลาสติกบางชนิดนะคะ ก็ไม่นำไฟแล้วก็มาเป็นฉนวนในการกันไฟนั่นเองค่ะ ส่วนทองแดงเงินเหล็กนะคะ เป็นตัวนำไฟฟ้าค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดไม่เป็นสมบัติของความหนาแน่นค่ะ 1. วัสดุที่มีมวลมากจะมีความหนาแน่นมาก วัสดุที่มีมวลมากจะมีความหนาแน่นน้อย วัสดุต่างกันจะมีความหนาแน่นที่ต่างกัน และความหนาแน่นเท่ากับมวลหารปริมาตรค่ะ ตอบข้อไหนกันคะ เฉลยนะคะ วัสดุที่มีมวลมากจะมีความหนาแน่นน้อยเป็นข้อที่ผิดนะคะ เพราะว่าวัสดุที่มีมวลมากจะมีความหนาแน่นมากนั่นเองค่ะ รวมถึงวัสดุต่างกันเนี่ยก็จะมีความหนาแน่นที่ต่างกันด้วยค่ะ รวมถึงสมการข้อ 4 นะคะ ความหนาแน่นเท่ากับมวลหารปริมาตรนั่นเองค่ะ ข้อใดไม่เป็นการเลือกใช้วัสดุได้ถูกต้องนะคะ ข้อ 1 นะคะ ก้อยเลือกวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ข้อ 2 นะคะ ไก่เลือกวัสดุตามที่ตัวเองสะดวก ข้อ 3 นะคะ เก๋เลือกวัสดุที่ใช้อย่างรู้ค่า และข้อ 4 ค่ะ กุ้งเลือกวัสดุที่มีความจำเป็นและย่อยสลายได้ค่ะ ไปดูข้อที่ถูกต้องกันนะคะ คำตอบที่ถูกก็คือไก่นะคะ เลือกวัสดุตามที่ตัวเองสะดวกนั้นเป็นข้อที่ผิดนะคะ เพราะว่าการเลือกวัสดุนะคะ ควรที่จะเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นวัสดุที่ใช้อย่างรู้ค่านะคะ แล้วก็ย่อยสลายได้ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อใดเป็นเครื่องใช้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 1. การผลิตวัสดุที่สิ้นเปลืองน้อยสุด 2. การผลิตวัสดุที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้คน 3. การออกแบบที่คำนึงถึงความปลอดภัยและข้อ 4 ถูกทุกข้อค่ะ เฉลยนะคะก็คือถูกทุกข้อนั่นเองค่ะ การผลิตนะคะ โดยใช้วัสดุที่สิ้นเปลืองน้อยที่สุดเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ 2นะคะ การผลิตโดยใช้วัสดุต่างๆนะคะ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้คนนะคะ รวมถึงการลดการใช้ถุงพลาสติกโฟมเป็นต้นนะคะ ข้อ 3นะคะ การออกแบบและการผลิตที่คำนึงถึงความปลอดภัยนะคะ และคำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ อีกข้อนึงนะคะ การผลิตนะคะ ต้องศึกษาก่อนว่าผู้ใช้งานเนี่ยหรือผู้บริโภคนะคะนำไปใช้ในสถานการณ์ใดค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลในการผลิตอีกข้อมูลหนึ่งนั่นเองค่ะข้อต่อไปนะคะ คือข้อใดที่สามารถใช้สัญลักษณ์ฉลากสีเขียวค่ะ ข้อ 1 นะคะ ยารักษาโรค ข้อ 2 เครื่องดื่ม ข้อ 3 การไฟฟ้าฝ่ายผลิต และข้อ 4 อาหารค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนั่นเองค่ะที่ใช้สัญลักษณ์ฉลากสีเขียวนะคะเพราะสัญลักษณ์ฉลากสีเขียวเนี่ยคือฉลากที่ใช้กับผลิตภัณฑ์นะคะที่มีคุณภาพและมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยนั่นเองค่ะซึ่งในประเทศไทยนะคะจะมีทั้งหมด3องค์กรนั่นเองค่ะคือองค์กรไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะคะคือหรือกฟผ.นะคะและกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานพพ.นะคะอีกอันนึงก็คือสำนักงานพิทักษ์สิ่งแวดล้อม EPA นั่นเองค่ะ ยารักษาโรคเครื่องดื่มและอาหารนะคะใช้สัญลักษณ์สนับสนุนใดค่ะข้อ1สัญลักษณ์ฉลากเขียวข้อ2สัญลักษณ์องค์การอาหารและยาข้อ3ฉลากประสิทธิภาพสูงหรือข้อ4ถูกทุกข้อค่ะ คำตอบที่ถูกนะคะก็คือสัญลักษณ์องค์การอาหารและยานะคะหรือที่เราเคยได้ยินก็คืออย.นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะฉลากประหยัดไฟเบอร์5ใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ใดค่ะข้อ1นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าข้อ2เครื่องปรับอากาศข้อ3เครื่องทำน้ำอุ่นและข้อ4ถูกทุกข้อค่ะ อันนี้เราคุ้นชินกันอยู่แล้วเนาะ ฉลากประหยัดไฟฟ้านะคะ ใช้กับผลิตภัณฑ์ถูกทุกข้อนั่นเองนะคะฉลากประหยัดไฟฟ้าเนี่ยใช้กับผลิตภัณฑ์นะคะที่มี การใช้ไฟฟ้านะคะซึ่ง ที่เขาฝ่ายผลิตเขาได้ให้ไว้เนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด17ชนิดด้วยกันนะคะซึ่งฉลากแสดงประสิทธิภาพอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะจะใช้ไฟฟ้านะคะที่ความเย็นไม่น้อยกว่า 10,600 BTU นะคะเปรียบเทียบกับเครื่องปรับอากาศโดยทั่วไปนะคะมีค่าไฟฟ้า1หน่วยจะได้ความเย็นประมาณ 7,000 ถึง 8,000 BTU นั่นเองค่ะ ในประเทศไทยนะคะจะมีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับตานี้นะคะทั้งหมด17ชนิดนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะฉลากประสิทธิภาพสูงนะคะใช้กับอุปกรณ์ใดข้อ1นะคะเตาหุงต้มในครัวเรือนข้อ2อุปกรณ์ปรับรอบความเร็วมอเตอร์นะคะข้อ3ฉนวนกันความร้อนและข้อ4ถูกทุกข้อค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือถูกทุกข้อนั่นเองค่ะซึ่ง3อันนี้นะคะจริงๆมีอีกข้อนึงเนาะฉลากประสิทธิภาพสูงนะคะใช้กับเตาหุงต้มในครัวเรือนนะคะแล้วก็อุปกรณ์ปรับรอบความเร็วมอเตอร์นะคะฉนวนกันความร้อนนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือกระจกอนุรักษ์พลังงานนั่นเองค่ะซึ่งฉลากประสิทธิภาพสูงเนี่ยเป็นการเกิดขึ้นของฉลากประสิทธิภาพสูงที่พระราชบัญญัติกรมการส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานนะคะได้มอบให้ในปีพ.ศ. 2549 นะคะโดยการนำร่องของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานนั่นเองค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ไม่ใช้ไฟฟ้าทั้ง4ชนิดนะคะที่ครูกล่าวมาข้างต้นเนี่ยนะคะก็จะได้รับฉลากประสิทธิภาพสูงนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ พระราชบัญญัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานได้พระราชทานสัญลักษณ์ใด ข้อ 1 ฉลากประสิทธิภาพสูง ข้อ 2 สัญลักษณ์ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ข้อ 3 สัญลักษณ์ฉลากเขียว และข้อ 4 สัญลักษณ์องค์การอาหารและยาค่ะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ เมื่อกี้เพิ่งจะเฉลยไปเอง คำตอบที่ต้องก็คือฉลากประสิทธิภาพสูงนั่นเองค่ะ กระจกอนุรักษ์พลังงานนะคะ ใช้สัญลักษณ์ใด ข้อ 1 ฉลากประสิทธิภาพสูง ข้อ 2 สัญลักษณ์ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ข้อ 3 สัญลักษณ์ฉลากเขียว และข้อ 4 สัญลักษณ์องค์การอาหารและยาค่ะ คำตอบที่ถูกนะคะ ก็คือฉลากประสิทธิภาพสูงนั่นเองค่ะ บาลาดนิรภัยนะคะ ใช้สัญลักษณ์ใด ข้อ 1 ฉลากประสิทธิภาพสูง ข้อ 2 สัญลักษณ์ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 ข้อ 3 สัญลักษณ์ฉลากเขียว ข้อ 4 สัญลักษณ์องค์การอาหารและยา บาลาดนิรภัยรู้จักกันไหมคะ ที่อยู่บนไฟฟ้านั่นเอง ใช้อะไรเอ่ย คำตอบที่ถูกก็คือ สัญลักษณ์ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 นั่นเองค่ะ ค่ะใน EP นี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะกับ 15 ข้อนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะใน EP ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย